สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิต วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือการบันทึกการถ่ายทำครั้งนี้ผมชอบพูดให้ดูโกโก้หรูๆ <laughs> การถ่ายทำหรือการบันทึกครั้งนี้นะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ หินยานครับ ที่คนเขาพูดกันสายหินยาน สายมหายานเนี่ยมันคืออะไร ผมได้พูดไปแล้วคลิปนึงนะ ถ้าใครมาเจอผมพูดในคลิปนี้เรื่องสายหินยาน สายมหายานผมพูดไปแล้วครับผม การบันทึกครั้งนี้ผมก็จะพูดเรื่องสายหินยาน สายหินยานแตกต่างจากสายมหายานก็คือ เรียกว่ามีการปิดตัวเอง คือไม่ค่อยเปิดยอมรับฟังใคร นะครับ ไม่เปิดคือประตูแห่งชีวิต เรียกว่าปิดกั้นนี่ ไม่ยอมเปิด พอไม่เปิดก็ตันเนี่ยก็จะรู้แค่เฉพาะช่องแคบๆ รู้ช่องแคบๆ รู้ช่องแคบๆ เรียนรู้เรื่องเดียวกันนะครับ สายหินยานมหายานก็เรียนรู้เรื่องราวชีวิตเนี่ยเรียนรู้เรื่อง อานุภาพธาตุขันธ์ เรียนรู้เรื่องราวพระพุทธเจ้าเนี่ย สายหินยานก็เหมือนถ้าผมเปรียบเทียบอีกก็เหมือนการเรียนเฉพาะเรื่องราวของพระพุทธเจ้า คือเรียนเฉพาะเหมือนวิชาแค่ถ้าเรียนถ้าเทียบในโรงเรียนก็เรียนแต่คณิตศาสตร์อยู่อย่างนั้นครับเรียนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เก่งแต่คณิตศาสตร์แต่ไม่เก่งภาษาไทย ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่เก่งสังคม ไม่เก่ง อังกฤษอะไร เก่งอยู่แต่คณิตศาสตร์ ครับคือเรียนอยู่แค่ช่องเดียว เรียนอยู่แค่ช่องเดียวแคบๆ นี่เขาเรียกสายหินยาน จึงไม่สามารถที่จะ เปิดชีวิตออกสู่การรอบรู้อย่างแจ่มแจ้ง เขาก็จะไปสู่การปิดประตูไปเรื่อยๆครับเหมือนประตูตัวเองก็จะถูกปิดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจน ให้ก็มองเหมือน ไม่ ถ้าไปเข้าทาง เรียกอานุภาพ ไม่ดี ก็จะไปเข้าทางอานุภาพไม่ดี โดยอัตโนมัติ แต่ผมก็ไม่ได้ขยายความตรงอานุภาพไม่ดีครับท่านเข้าไปได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับตรงนั้นนะแต่ผมบอกได้เลยว่า สายหินยานเนี่ยเป็นสายที่ผมบอกครับ ถ้าไม่ได้ถูกแก้ไขผมว่าอันตรายเหมือนกัน แต่ว่าก็พลิกตัวเองได้นะครับ คือสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใน คือเปิดพยายาม เปิดตัวเอง รับฟังแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แก้ไข เพราะทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมืองมนุษย์หรือเมืองทิพย์เนี่ย มีทุกอย่างเท่ากันหมด ขึ้นอยู่กับว่าปิดหรือเปิด แล้วก็มีจุดสำคัญเนี่ย ที่แตกต่างจากสายมหายานเนี่ยท่านเขาส่วนใหญ่เขาจะเปิดกัน เปิดแล้วก็เขาจะเรียนรู้กันเรียนรู้เขาก็ไม่ได้ ว่าต้องอันนั้นอันนี้อะไรเรียนรู้กัน แต่สายมหายานก็มีเหมือนกันนะครับเรียนไปก็ถ้าเกิดขี้เกียจเขาเรียกว่าถึงจุดขี้เกียจไม่อยากเรียนรู้ก็แบบ รับรู้แล้วเงี้ยไม่ไขว่คว้าอะไรอย่างเงี้ย รู้เหมือนกันแต่ไม่ไขว่คว้า แบบรู้ แต่ตัวเองแบบไม่อยากไขว่คว้าอย่างเงี้ยก็ แต่ก็ถือผมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน มีผู้ไขว่มันก็เหมือนมีถ้ามีไขว่คว้าก็มีไม่ไขว่คว้า รู้แล้วตัวเองจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เหมือนตัวเองเรียนรู้ไปจน อะไรนะเป็นผู้รู้มากอะไรเงี้ยสายมหายานก็แปลว่ารู้มากนะ สายหินยานก็รู้เฉพาะช่อง สองสายนี้ถ้าเป็นภาษาไทยนะผมขยายความเพื่อชัดๆอีกทีนะย้ำอีกชัดๆอีกทีสายมหายานก็เป็นผู้รอบรู้กว้างรอบรู้เป็นผู้รอบรู้มาก สายหินยานก็เป็นผู้รู้เฉพาะช่องใดช่องหนึ่ง ไปนิพพานเหมือนกันนะครับสองสายเนี่ย มันก็มีอยู่ในทุกคนเนี่ยสองสายเนี่ยผมบอกเลย สายหินยาน เนี่ยแข็งแปะเหมือนแข็งแข็งแบบ ใจแข็งไม่ยอมฟังใครอะไรเงี้ยเหมือน ไม่ยอมลอง อะไรที่เข้ามาเฮ้ย ถ้าจะเปลี่ยนตัวเองนะสายหินยานผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนตัวเองนะพ่อ มีใครพูดบนโลกนี้ อันดับแรกเปิดรับฟังก่อนเลยอันดับแรกก่อนนะครับต้องเปิดที่ได้ยินก่อนนะ ให้ได้ยินก่อน ได้ยินแล้วก็เอาไปไต่ตองดู อย่าเพิ่งบอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้วอะไร นอกรีตนอกศาสนาอะไรอย่างนั้นนะผมบอกเนี่ยนะถ้าคนพูดอย่างเงี้ยหินยานเต็มๆเลย หินยานก็ท่านก็จะหินยานนี้ผมพูดเป็นภาษาแต่ผมไม่พูด <laughs> ก็จะถูกปิดประตู ไม่ให้รับรู้ ไม่ให้เรียนรู้ออกไปก็เหมือนถูกอะไรกำแพงถูกทุกอย่างมาบดบังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็พูดประมาณนี้นะฮะ ก็จึงเรียกว่าสายหินยานคือแบบไม่ยอมเปิดใจ แล้วก็จะมีข้อเสียตรงที่ ถ้าไปนานๆเลยครับเหมือนไปนานๆแล้วเหมือน ที่เขาพูดกันว่าฝังติดสันดานเรา ที่ฝังติดสันดานเรา สิ่งที่เราเรียนรู้ไปนะฝังติดสันดานจนบางคนก็ผมว่าก็แก้ไขยากนะ คือไม่ยอมแล้วไม่คือเอาไม่ขึ้นแล้วอย่างนี้ ก็จะไปสู่แห่งกฎแห่งการกระทำที่ตนเองทำไว้ แล้ว คนที่เรียนรู้สายมหายานสายหินยานเนี่ย บอกที่สุดการเรียนรู้ไปที่สุดก็เหมือนที่พักเราอะนะที่พักเมืองมนุษย์แล้วก็เมืองทิพย์หลังความตายที่สุดก็ผมบอกอะไรเมืองทิพย์นิพพานเนี่ย แล้วไม่ได้หยุดแล้วก็ไม่ได้หยุดทำบุญทำบาปอะไรเงี้ยคนเนี่ยทำบุญทำบาปกันไปในทุกวี่ทุกวันกันไปเรื่อยๆเนี่ยมากน้อยถูกทางไม่ถูกทางใครถูกทางก็ จะง่ายใครไม่ถูกทางก็เป็นกรรมโดยอัตโนมัติโดยแบบ เป็นไปโดยอัตโนมัติในช่องทางที่ตนเอง เรียนรู้แล้วก็กระทำเข้าไป ตรงสายมหาสายหินยานเนี่ยผมพูดไว้ ใครที่ใครเรียนรู้อยู่ว่าใครที่ใครลองไปมองดูตัวเองว่า เฮ้ยเราเนี่ยไม่ยอมฟังของเรื่องราวของศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูศาสนา นั้นเราไม่ยอมเลยเราบอกพุทธอย่างเดียวศาสนาพุทธเนี่ยเราแท้ที่จริงตัวเองยังไม่รู้ศาสนาพุทธคืออะไร คือต้องเปิดรับรู้เรียนรู้เพื่อออกสู่ภายนอกแล้วก็เรียนรู้ที่ตัวเองให้แจ่มแจ้งเรียนรู้ออกสู่ภายนอกเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ภายนอก เรียนอยู่ตัวเองเรียนรู้จนแจ่มแจ้งนะเรียก แจ่มแจ้งสุดท้ายท่านก็จะพลิก ก็เรียกว่าเปิดทางค่อยๆเปิดทางเปิดทางเปิดทาง สายหินยานก็คือ ประตูในชีวิตปิด <laughs> ให้เรียนรู้เฉพาะช่องแคบๆนะครับสายมหายานก็รู้มากรู้ไป รู้จนรู้สายหินยานนะฮะเป็นพวกรู้มากครับผมบอกเลยเป็นพวกรู้มากแต่ก็ต้องระวังนะผมว่าพวกรู้มากเนี่ยบางทีรู้มากเอาตัวไม่รอดเนี่ย ก็เหมือนคล้ายๆกับรู้ไปแล้วก็เหมือนหินยานทั้งกับมหายานทั้งคู่กันก็เหมือนสองอันแบบไม่สมดุลกันสักทีเงี้ยไม่พบความสมดุลเนี่ย ก็เลยจะไปเอาแต่มหายานมหายานก็เลยสุดท้ายเอาไปเอามาก็เป็นหินยาน <laughs> ไม่เจอความสมดุลเนี่ยไม่เจอความพอดีแห่งชีวิตเนี่ยเรียกเรียนเตลิดไปอีก รู้มากแต่เอาตัวไม่รอดครับ สายมหายานก็ต้องระวังเรื่องแบบนี้เนี่ยส่วนสายหินยานข้อด้อยของสายมหายานผมบอกว่ารู้ว่าเอาตัวไม่รอด สายหินยานก็ จะเรียนรู้น้อยๆสักหน่อยกลายเป็นตันอีกครับมองไม่เห็นอะไรอีกครับ ดังนั้นก็ต้องพยายามพิจารณาไต่ตรองดูที่ตัวเองนะ สายหินยานผมก็จะจบไว้นะตรงนี้ครับเป็นของไม่ยากครับใครไปตรวจดูตัวเองแบบไม่ยอมรับใครไม่ยอมเปิดฟังใครเรื่องการเรียนรู้นะครับ บุญเรื่องบาปเรื่องที่จะไปนิพพานเนี่ยในบุคคลนั้นฮะเพราะเรื่องหินยานกับมหายานเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของผู้ที่สนใจเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานอะไรพวกนี้ คนกลุ่มนี้เขาจะไปทางนี้แล้วก็มีความเป็นแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรกันปลุกเสกคาถาอาคมอะไรเนี่ยรวมๆกันอยู่ในนี้ฮะ สายหินยานสายมหายานเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้พบเจอครับสายมหาอาสายหินยานนะ แล้วก็จะมีสายมหายานเข้ามาแจมนิดนึงครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับใครที่เจอผมนี้ก็ทำสายมหินยานและมหายานให้เท่าๆกันเรียกว่าไม่ลำเอียงอะไรกันเอาพอดีพอดีเงี้ยเอียงไปตอนแรกเอียงไปมหินยานก็กลับมามหายานจะจับมหายานกับหินยานอยู่คู่กันแล้วก็ เกิดความพอดีครับ ลำเอียงก็นิดนึง เกินไปแล้วก็กลับมาให้ได้ครับ ลำเอียงไปสู่อนุภาพใดอนุภาพหนึ่งก็กลับมาสู่ความเป็นปกติความพอดีให้ได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมกับผู้ที่พบเจอ สายหินยานกับสายมหายานวันนี้ผม จะ จบการบันทึกไว้เท่านี้เล่าสู่กันฟังไว้เท่านี้สวัสดีครับ